และพระศาสดายัง เตือนไว้ในช่วงสุดท้ายว่า อย่าเป็นคนสุดท้ายในศาสนาของท่านนะในกัลยาณวัตรของท่านเพราะความขาดสูญมีแน่นอน บอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้มีในยุคแห่งบุรุษใดบุรุษนั้นชื่อว่าบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย อานนท์ เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้นเราขอกล่าวย้ำกับเธอโดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตาม กัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลยนะ นั้นถ้าเราคิดจะรักษาพุทธศาสนาให้รักษาคำพระตถาคต นะ เพราะบทพยัญชนะที่ผิดความหมายผิดอธิบายผิดเป็นเหตุเสื่อมศาสนาอันดับหนึ่งเลย สี่ข้อของความเจริญหรือเสื่อมศาสนาหนึ่ง บทพยัญชนะมันผิดนะอันนี้เป็นเหตุเสื่อม แต่เหตุเจริญคือบทพยัญชนะถูกความหมายถูกอธิบายถูกนะ ภิกษุต้องว่าง่ายอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่น ข้อที่สามก็เป็นบทพยัญชนะอีก ภิกษุที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาต้องเป็นผู้ที่ขยันถ่ายทอดบอกสอนเนื้อความนั้นๆแก่ชนทั้งหลายเพื่อไม่ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป นะ และข้อที่สี่สุดท้ายก็คือตัวภิกษุที่เป็นเถระแล้วเนี่ยต้องไม่เป็นผู้นำในทางสามต้องมุ่งหน้าไปในกิจแห่งวิเวกธรรมปรารภความเพียรให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ นะนี่คือสี่ข้อหลักของความเจริญของพระศาสนา นั้นเราอยากทำนุบำรุงพระศาสนาแต่บางทีเราไปคิดเอาเอง นะ ทำนุบำรุงไปผิดทาง พระเจ้าไม่เคยพูดเรื่อง อ่าการก่อการสร้างเป็นความเจริญศาสนาเลย แต่เราไป ก่อสร้างเต็มไปหมดเลยหรือว่าทุ่มงบประมาณไปกับการก่อสร้าง ไม่มีใครทุ่มงบประมาณมากับตัวบทพยัญชนะที่ถูกต้อง นะ ถ้ามีการทำหนังสือทำซีดีออกแจกจ่าย ก็ ไม่มีหนังสือของคำพระตถาคต โยมไปดูได้ว่าในแผงหนังสือทั่วประเทศ ไม่มีหนังสือแบบนี้ที่อาตมาทำมาให้นี่นะ หนังสืออาตมาผลงานอาตมาทั้งหมดเป็นคำพระศาสดานะ ไม่มีคำตัวเอง อาตมาก็ทำผลงานตัวเองไม่ได้ ห้ามศาสตร์เดียวในโลกที่แต่งใหม่ไม่ได้ บัญญัติใหม่ไม่ได้คือพุทธศาสนาคำของพระศาสดาเพราะพระศาสดาเก่งที่สุดอยู่ผู้เดียวในโลกนะ ผิดเพี้ยนไม่ได้ด้วยจะต้องก๊อปปี้ตรงๆเป๊ะๆนะ แต่เมืองพุทธกลับหาคำศาสดาอ่านไม่ได้แปลกไหม อ่านี่คือ อ่า ความ เสื่อมที่เห็นได้ในปัจจุบันว่าโอ้มันค่อยๆกลายไปกลายไป นะ เพราะนั้น อาตมาก็เลยต้อง มา ทำหนังสือพวกนี้นะซึ่งบวชมาไม่เคยคิดอยากจะมาทำหนังสือเหมือนกันคิดว่าอ่ะคงต้องปฏิบัติอย่างเดียวนะ แต่พอปฏิบัติอย่างเดียว ก็เริ่มเจอข้อปฏิบัติที่ไม่เหมือนกันในวัดสายปฏิบัติเหมือนกันเอ๊ะปฏิบัติไม่เหมือนกันเอ๊ะครูอาจารย์สายเดียวกันทำไมปฏิบัติไม่เหมือนกันพอแตกเป็นร้อยวัดสามสี่ห้าร้อยวัดพันวัด ยิ่งไม่เหมือนกันหนักเข้าไปใหญ่เลย นะ ก็เลยมา ทีแรกก็ไม่ได้ไม่ได้สงสัยอะไรมาก แต่พอได้มาอ่านคำพระศาสดา แล้วเจอพระสูตรที่ผู้เจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าให้ฟังแต่คำตถาคตเริ่มสะกิดใจอ๋อไอ้ที่ไม่เหมือนมันเป็นอย่างนี้เองเพราะว่าไม่ได้ใช้คำตถาคต และเมื่อเจอว่าผู้เจ้าให้ใช้คำตถาคตเท่านั้นอย่าฟังคำของสาวกหรือคำแต่งใหม่เอ๊ะแล้วสาวกไม่ดียังไงเราเริ่มหาเหตุผลแล้ว แล้วก็เจอคำผู้เจ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกว่าจะเจอรวบรวมได้ครบตามแผ่นพับนี้ หลายปีเหมือนกันนะ จนได้เหตุผลที่ปิดรูรั่วช่องโหว่ทั้งหมด แล้วก็เลยนำมา เรียงร้อยแล้วก็ เอามา ขยายข้อมูลตรงนี้ให้พวกเราได้ทราบว่า ศาสดาเราสอนอย่างไรนะมุ่งเน้นให้ศึกษาอะไรศึกษาคำตถาคตเท่านั้นอย่างนี้ แต่ อาตมาเอง ก่อนบวชสิบสี่ปีบวชมาแล้วสี่ปี สิบแปดปีก็เพิ่งได้มาเจอพุทธวจนะเหมือนกันนะแล้วก็เลยได้ศึกษาพุทธวจนะมาอีกสิบกว่าปี ถึงจะได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ ถึงได้โยงใยธรรมะพระศาสดาได้ให้เราเข้าใจ นั้นหลักการตอบธรรมะของอาตมาหรือการบรรยายธรรมของอาตมาอาตมาจะใช้คำพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น พระทุกองค์ในวัดจะต้องทรงจำคำศาสดา นะ แล้วถ้าใครถามอะไร นะคำถามนั้น เรามีหน้าที่ระลึกให้ได้ว่าศาสดาเคยตอบอย่างไรไว้ นะซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ย เคยตอบปัญหาของคนทั้งโลกไว้หมดแล้ว มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยมีความเห็นหกสิบสองแบบพระเจ้าทราบหมด มนุษย์คิดไม่เกินนี้เทวดาคิดไม่เกินนี้พรหมคิดไม่เกินนี้เดรัจฉานคิดไม่เกินนี้รู้หมด และมีคำตอบให้หมดว่ามนุษย์คิดอย่างนี้ตอบอย่างนี้คิดอย่างนี้ตอบอย่างนี้ให้ นะ นั่นนี่คือความเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องจริงๆนะ แง่มุมความสามารถตรงนี้ของพระศาสดาเราไม่ค่อยเคยทราบเรา มักจะทราบแต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเก่งอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์นะ แต่อนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่เป็นเลิศเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเลิศยังไงเป็นยังไงนะอ่า เราก็เลยคิดว่าคำของสาวกเนี่ย ตีเทียบชั้นคำผู้เจ้าได้เลยนะจริงๆไม่ใช่เทียบกันไม่ได้สาวกไม่มีหน้าที่บัญญัติเลยไม่มีสิทธิ์แค่ฟังคำสอนเดินตามดีถึงที่หมายจบแล้วเป็นพระอริยบุคคลได้พอละนั่นคือเก่งแค่นั้นสาวกแต่พระพุทธเจ้านั่นคือสอนดีสอนเลิศ เพราะนั้นผู้เจ้าบรรยายคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บรรยายอย่างถูกต้องเป๊ะ ไม่ศรัทธาเกินนะ ไม่สรรเสริญเกินสรรเสริญพระสงฆ์สรรเสริญแค่เป็นผู้เดินตามดีถึงที่หมายเป็นอริยบุคคลโสดาสกิทาคานาคาพระอรหันต์ได้ ไม่เคยบรรยายคุณในเรื่องการสอนดีสอนเลิศเหมือนพระศาสดา คุณของพระศาสดาคือตรัสรู้เอง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ที่เก่งที่สุด เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า บรรยายเรื่องความสามารถในเชิงการสอนทั้งสิ้น นะ นี่คือข้อแตกต่างที่ สาวกกับผู้เจ้าเนี่ยมีไม่เหมือนกัน นะ ก็เลยต้อง รวบรวมข้อมูลพวกนี้มาให้พวกเราได้ทราบนะเพื่อเราจะได้ทราบว่า เรามีคำสอนของผู้รู้ที่เก่งที่สุดแล้วไม่ต้องไปวิ่งหาคำของใครนะ คำศาสดาของเราเองนะ ท่านพุทธทำตรงนี้มานะใช้เวลายี่สิบสองปีนะ มหามงกุฎมหาจุฬาก็เหมือนกัน นะ จากยุคของ รัชกาลที่ห้าทำมาแล้ว มหาจุฬาเพิ่งเกิดนะก็ทำมั่งนะ มหาจุฬาก็ทำเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองนะคือตัวนี้ นะ มหามงกุฎก็ทำมั่ง นะ เป็นเวอร์ชั่นของตัวเองเก้าสิบเอ็ดเล่ม นะคือตัวนี้อืม เพราะนั้น ตอนนี้นะ เราก็จะมีพระไตรปิฎกหลายๆเวอร์ชั่นละมาเรื่อยๆนะ อาตมา เพิ่งเกิดมาเหมือนกันนะก็เลยเห็น ปัญหาตรงนี้ต่างๆ ก็เลยมาทำหนังสือพุทธวจนะตรงนี้ คือเอาจากบาลีสยามรัฐตัวนี้ ตอนนี้ทุกสำนักไม่ว่าท่านพุทธทาสมหามกุฏมหาจุฬาทุกคนใช้บาลีสยามรัฐตัวที่เก่าที่สุดที่รัชกาลที่ห้าทำมานี้ นะ อาตมาก็ใช้ตัวที่เก่าที่สุดนี้ มาทำตัวนี้นะโดยใช้หลักการพระศาสดาคือมีแต่คำศาสดาล้วนเท่านั้น นั้นยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน นะ เรารวบรวมคำพระศาสดาอยู่ในเล่มนี้ได้ทั้งหมดสามสิบสามเล่ม นะ และในนี้จะมีทั้งภาษาบาลีและภาษาไทยนะ ด้านซ้ายจะเป็นบาลีด้านขวาจะเป็นภาษาไทยนะทุกหน้า สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ทันที นะ และในนี้เป็นคำศาสดาล้วนทั้งหมดเราเอาอรรถกถาส่วนที่แต่งใหม่เนี่ยออกไปให้เหลือแต่คำพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา และ ในปัจจุบันรัชกาลที่เก้า เราเก็บข้อมูลทั้งหมดนี้ด้วยซีดีแผ่นนี้นะวันนี้จะเอาซีดีแผ่นนี้มาเก็บมาแจกให้พวกเราด้วยซึ่งซีดีแผ่นนี้จะบรรจุ บาลีสยามรัฐสี่สิบห้าเล่มภาษาบาลี สี่สิบห้าเล่มภาษาไทย มหามงกุฎมหาจุฬานะอ่าสี่ สี่สำนักเลยนะสี่พระไตรปิฎก แต่ตัวที่เราจะสแกนค้นหาก็คือตัว original ตัวเก่าที่สุดคือตัวบาลีสยามรัฐตั้งแต่รัชกาลที่ห้าตัวนี้นะ และเดี๋ยวนี้ เมื่อบรรจุข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์แล้วเราไม่ต้องนั่งเปิดหาทีละหน้าทีละหน้าแล้วนะเราสามารถกดวินาทีเดียว ข้อมูลจะขึ้นมานะ เช่นว่าโยมเคยได้ยินคำว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ไหม เคยได้ยินใช่ไหมเราก็คีย์คำนี้เข้าไป แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นะ กดค้นหาตรงนี้ นะ ไม่พบคำว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎกบาลีสยามรัฐ เพราะนั้นในข้อมูลที่เก่าที่สุดไม่มีคำนี้คำนี้ถูกแต่งขึ้นยุคหลังอีกเหมือนกัน นะ โยมเคยได้ยินคำว่าคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิไหม อัปปนาสมาธิ เราคีย์คำว่าคณิกะสมาธิเข้าไปกดค้นหาไม่พบคำว่าคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิล่ะ นะ อุปจารสมาธิกดค้นหาไม่พบคำว่าอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ กดค้นหาไม่พบ นี่คือชื่อสมาธิสามชื่อที่เราสอนกันเต็มประเทศเลย แต่พระที่สอนสมาธิตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าปฏิบัติเองนั่งเองแล้วปิ๊งคำพูดคำนี้ขึ้นมา เขาพูดกันมาพันกว่าปีแล้วจำข้อมูลที่ถูกแต่งขึ้นประมาณพันกว่าปีซึ่งไม่มีในพุทธวจนะ เอามาพูดอีกเหมือนกัน นะเพราะนั้นเขาก็ศึกษาเหมือนกันแต่ อ่า ไม่ได้ศึกษาคำพระศาสดา ก็เลยมีข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไป เพราะนั้นเวลาคนพูดคณิกาอุปจารปัญนาพระสิบองค์จึงพูดนิยามไม่เหมือนกันเพราะผู้เจ้าไม่เคยกำหนดนิยามตัวนี้มานะก็เลยเป็นเหตุให้ คำสอนของแต่ละอาจารย์เนี่ยมันไม่ตรงกันนะ แต่ถ้าพระศาสดาตรัส นิยามของสมาธิเหมือนกันทุกคำพูดตลอดชีวิตไม่มีพลาดเลยแม้แต่คำเดียวนะสุดยอดมาก สมาธิทั้งหมดมีเก้าระดับ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทิตนิโรธ นี่คือสมาธิเก้าระดับที่ศาสดาบัญญัติ นะไม่เคยพูดผิดไปจากนี้เลยตลอดทั้งชีวิต นะ นี่คือตัวอย่างที่ยกให้เราดูง่ายๆนะ ว่าสิ่งที่เราทราบมาอาตมาก็เคยทราบเรื่องเหล่านี้ นะเคย ศึกษา ข้อมูลผิดมาเหมือนพวกเราเหมือนกัน แต่พอมารู้ว่าคำพระศาสดาเท่านั้นที่ถูกต้อง จึงค่อยๆตรวจเช็คตรวจเช็คแก้ไขไปเรื่อยๆนะค่อยๆปรับ อย่าง พระเรียกกันทุกวันนี้ยังเรียก ตรงกันข้ามกับพระศาสดาเลย ถ้าโยมไปตามวัดวาอารามเขาจะเรียกพระจะเรียกผู้ อ่อนว่าพันเตจะเรียกผู้แก่ว่าอาวุโส แต่จริงๆศาสดาบัญญัติให้เรียกผู้อ่อนว่าอาวุโสให้เรียกผู้แก่ว่าพันเต พันเตแปลว่าท่านผู้เจริญ นะหรืออายสมา นั้นถ้าเราไปดูที่ก่อนปรินิพพานเนี่ยผู้เจ้าจะบัญญัติเอาไว้นะ บอกอานนท์ เวลานี้พวกภิกษุทั่วไปเรียกกันด้วยคำว่าอาวุโสแก่กันและกันทั้งแก่และอ่อน โดยการที่เราล่วงลับไปแล้วไม่ควรเรียกร้องกันดังนั้น ผู้แก่จงเรียกผู้อ่อนโดยชื่อหรือโดยสกุลนะ ผู้อ่อนจง ร้องเรียกผู้แก่ว่าพันเตหรืออายสมา เพราะฉะนั้น ผู้อ่อนเนี่ย ผู้แก่เรียกผู้อ่อนได้สามอย่างชื่อโคตรหรือสกุลหรือว่าอาวุโส ส่วนผู้อ่อนเรียกผู้แก่ว่าพันเตหรืออายสมา ส่วนพันเตหรืออายสมาที่ทำหน้าที่ครูอาจารย์ ปกครองสั่งสอนอบรมลูกศิษย์ให้เรียกอาจารย์ ส่วนอาจารย์ ที่ชักนำกุลบุตรเข้ามาบวชให้เรียกว่าอุปัชฌาย์นะนั้นผู้แก่ก็จะเรียกได้สี่อย่างละอุปัชฌาย์อาจารย์พันเตอายสมานะ แต่ทุกวันนี้เรียกกลับกัน นะเรามาใช้พันเตเป็นผู้อ่อนนะอาวุโสเป็นผู้แก่นะในหมู่พระเราเรียกกลับกับที่พระเจ้าบัญญัตินี่เนื่องจากการไม่ศึกษาแล้วก็ ได้แต่ฟังหรือทำตามครูอาจารย์ที่สอนมานะ ความผิดเพี้ยนเราก็เห็นง่ายๆชัดๆอย่างนี้ จริงๆมีอีกหลายเรื่องมากในความผิดเพี้ยนในศาสนาพุทธปัจจุบัน ซึ่งระบบการตรวจสอบนี้ไม่เคยมีใครทำมาทำได้มาก่อนเลย หลักนี้คือหลักมหาประเทศสี่ที่พระเจ้าวางเอาไว้ ทำให้หลักมหาประเทศสี่นี้ถูกนำมาใช้อย่างจริงจังแล้วก็ เข้มข้นนะถูกต้องขึ้นในเวลาอันรวดเร็วและสามารถขึ้นจอแสดงได้ต่อมหาชนนะภายในเวลาอันรวดเร็วทำให้เกิดการเห็นประจักษ์ขึ้น เคยได้ยินคำว่ารูปฌานอรูปฌานไหม อ่านั้นรูปฌานอรูปฌานเป็นคำที่ถูกแต่งขึ้นอีกเหมือนกัน จริงๆพุทธเจ้าใช้คำว่ารูปสัญญากับอรูปสัญญา เราลองไปดูบาลีกับไทยเทียบเคียงกัน รูปฌานอรูปฌาน อันนี้คือภาษาบาลีนี่คือภาษาไทยนะเล่มข้อหน้าเดียวกันของพระไตรปิฎกบาลีสยามรัฐ พระสูตรเดียวที่มีคำว่าอรูปฌานที่เป็นพุทธวจนะ โยมจะเจออรูปฌานที่เป็นอรรถกถาเนี่ยหลายพระสูตรตัดออกไปหมด ขอทราบที่ผู้เจ้าตรัสนะก็คือต้องอยู่ในวลีคำพูดว่าดูก่อนภิกษุหลายดูก่อนอานนท์ดูก่อนสารีบุตรอย่างนี้นี่คือคำพระศาสดา อรูปฌานที่อยู่ในวลีคำพูดศาสดาจะอยู่เหลืออยู่พระสูตรเดียว ในพระสูตรเดียวนี้เมื่อเช็คกลับไปที่บาลีเล่มข้อหน้าเดียวกัน เราลองดูที่คอมพิวเตอร์มันเช็คให้ว่าตัวอรูปฌานคือตัวนี้และข้างหน้าข้างหลังนะ ข้างหน้าข้างหลังเวลาเราเช็คเนี่ย นะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณข้างหลังโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคลองไปดูบาลี นะ เวทนาคตังสัญญาคตังสังขารคตังวิญญาณคตัง นะข้างหน้าตรงข้างหลังอนิจจโตทุกขโตโรคโตไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคตรงกลางเป็นเตธัมเมไม่ใช่อรูปฌาน และไล่ดูทุกบรรทัดไม่มีคำว่าอรูปฌานเลย อรูปฌานเป็นคำที่ถูกแต่งขึ้นในการแปลครั้งแรกอีกเหมือนกัน ตอนนี้เช็คได้หมด เพราะว่าเราสามารถเทียบเคียงทั้งบาลีทั้งไทยขึ้นมาอยู่ในจอเดียวกันได้อย่างรวดเร็ววินาทีเดียว ไม่งั้นแต่ก่อนเนี่ยจะเช็คคำอะไรสักคำเนี่ยโอ้โหนั่งเปิดหากันเล่มโตๆอย่างเงี้ยสี่สิบห้าสิบเล่มโยมไม่มีฉันทะพอที่จะมาตรวจสอบความถูกต้องในพุทธศาสนาได้ จึงทำให้ตอนนี้เนี่ยความจริงอะไรมันปรากฏขึ้นมาเยอะมากนะชัดเจนขึ้นถูกต้องขึ้นนะภายใต้หลักฐานที่เก่าที่สุดใช้ตัวนี้ตัวเดียวไม่เอาหลักฐานใหม่นะ เอ่อถ้าโยมเคยไปเรียนอภิธรรม โยมจะเจอคำว่าโสรถญาณหรือญาณสิบหกที่ใช้ตรวจสอบความเป็นอริยบุคคล แต่ปรากฏว่าเมื่อเราสแกนโสรถญาณเข้าไปนะลองคีย์คำว่าโสรถญาณ โสรถญาณหรือญาณสิบหกนะ ปรากฏว่าไม่มีคำนี้ที่พระเจ้าตรัสไว้อีก นะ กลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยไปเรียนในสิ่งที่คนมนุษย์รุ่นหลังแต่งขึ้นไม่ใช่อรหันตสัมมาสัมพุทธะไม่รู้ใครจับมือใครดมไม่ได้ไม่รู้ใครแต่งนะ บางครั้งก็รู้ว่าใครแต่งบางครั้งก็ไม่รู้นะ นั้นตรงเนี้ยมันเป็นการตอกย้ำอีกว่าทำไมผู้เจ้าจึงพูดแล้วพูดอีกว่าฟังแต่คำตถาคตเท่านั้นนะ อ่าเหมือนโยมเป็นพ่อแม่เนี่ยสอนลูกเนี่ยฟังพ่อนะลูกฟังแม่นะลูกนะ ไอ้ลูกเราไปฟังจิโกข้างบ้านนะหมดท่าเลยเห็นไหมอ่า มันไม่เชื่อเราไงใช่ไหมเพราะนั้นพระศาสดาเนี่ยบอกฟังพระองค์นะพระองค์เนี่ยเก่งที่สุดนะอืม เอ่อ จากนั้นเนี่ยเรา ทำข้อมูลเหล่านี้ นอกจากใส่ในคอมพิวเตอร์แล้วบางทีพวกเราเนี่ยไม่ได้พกคอมพิวเตอร์ไป พวกเราพกโทรศัพท์มือถือ อาตมาก็โชคดี เหตุปัจจัยมีพระรุ่นใหม่ๆที่เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้นะก็เลยเขียนโปรแกรมให้ลงในโทรศัพท์มือถือของทุกคนได้นะนั้นใครที่ใช้มือถือนะ ไม่ว่าจะเป็น ระบบของ นะ Android หรือว่า iPhone นะ ก็สามารถ นะ โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาได้คือ e-Tipitaka นะ ตอนนี้เราทำเข้าไปใน Android Market โยมสามารถโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้คือ e-Tipitaka ขึ้นมาได้นะให้มาอยู่ในโทรศัพท์มือถือของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Samsung iMobile นะ Welcome เอส ที ซี Motorola นะอ่าหรือ iPhone นะก็มี ทำไว้ให้หมดนะ โยมกดเข้าไปแล้วจะได้หน้าพระไตรปิฎกตรงนี้ขึ้นมานะ เลือกได้วินัยปิฎกสุตตันตปิฎกหรืออภิธรรมปิฎกนะ อืม ในบรรทัดถัดมาก็จะเป็นเล่มวินัยปิฎกมีหนึ่งถึงแปดนะสุตตันตปิฎกมียี่สิบห้าเล่ม อภิธรรมปิฎกมีสิบสองเล่ม จริงอภิธรรมปิฎกเป็นคำที่ถูกแต่งขึ้นมาทั้งหมดแต่เราก็ใส่ไปให้ด้วยนะอ่า อันนี้ อ่านอันนี้ค้นหา นี่ภาษาบาลีภาษาไทย กดอ่านไปปั๊บข้อมูลก็จะขึ้น นะ ตัวนี้ตัวขยายอักษรให้ใหญ่ขึ้นนะใครสายตาสั้นก็ขยายตัวขึ้นได้ นะ ต้องการเทียบเคียงไปภาษาบาลีก็ได้กดเมนูตรงนี้ นะก็สามารถเทียบเคียงได้เทียบเคียงตรงนี้นะมีรายการจดจำอ่านหน้าข้อ เทียบเคียงปั๊บภาษาบาลีจะขึ้นมาในหัวข้อเดียวกันคือหัวข้อที่หนึ่งอย่างนี้ นะ นั้นตอนนี้ไม่มีใครหลอกเราได้แล้วเรามีทั้งภาษาบาลีภาษาไทยภายใต้ข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกเกิดมาก่อนอาจารย์ยุคนี้ทวดของทวดของทวดของทวดอาจารย์ก็เกิดมาก่อนข้อมูลนี้เก่าที่สุด นะ นั้นเราสามารถตรวจสอบความถูกต้องในพุทธศาสนาได้ อย่างเช่น เขาสอนอานาปานสติการโยมก็คีย์อานาปาเข้าไปกดค้นหา นะ ข้อมูลก็จะขึ้นมาให้เลือกว่าจะเอาปิฎกไหนบ้างนะ อ่าฉะนั้นเราเลือกอ่า เลือกเสร็จแล้วเลือกปิฎกเสร็จแล้วเราก็กดตกลงที่ตรงนี้นะข้อมูลก็จะสแกนให้เราแล้ว นะ อ่าค้นเจอกี่หน้ามันจะบอกเลยคำว่าอานาปานสติ นะ พอค้นเจอเสร็จครบหมดเนี่ย ก็จะออกข้อมูลมาให้ว่าพบกี่หน้ากี่พระสูตรอยู่ในวินัยปิฎกกี่หน้ากี่พระสูตรสุตตันตะกี่หน้ากี่พระสูตรอภิธรรมกี่หน้ากี่พระสูตรข้อมูลจะอยู่ในนี้ และสามารถเรียกข้อมูลมาดูได้ทันทีนะ นั้นตอนนี้เป็นความง่ายสำหรับพวกเรานะในการที่จะเข้าไปศึกษาพุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎก นะพอกดไปก็จะเนื้อหาขึ้นมาอานาปานสติเห็นนะ อ่า เราก็จะรู้ว่าอ๋อมีพระศาสดาตรัสเอาไว้ง่ายนิดเดียวนะ ตอนนี้โยมค้นได้ทุกเรื่องนะ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของ Samsung นะก็เหมือนกันนะ ก็สามารถดึงข้อมูลมาได้เช่นเดียวกันหน้าจอก็จะเหมือนกันเพราะเป็นระบบของ Android อันนี้ก็จะเป็นอของ iPad นะ ก็จะโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะกดขึ้นมาก็จะเป็นพระไตรปิฎกเหมือนกัน นะ ใช้หลักการเดียวกันสแกนหาได้ทั้งหมด นั้นก็ อยากให้พุทธบริษัททุกคนเนี่ยมีข้อมูลที่ถูกต้องอยู่ในมือ เราจะได้ไม่ถูก คนที่ไม่รู้เนี่ย หลอกลวงเรา ซึ่งเราคิดว่าอ๋อนี่เป็นคำพระศาสดาสอนแต่จริงๆไม่ใช่เป็นคำที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นใหม่นะ ตอนนี้เรากำลังแยก ข้อมูลที่ผู้เจ้าไม่เคยพูดเลยทั้งชีวิต นะออกไปก่อนออกจากกันแยกออกไปก่อน อะไรที่พระเจ้าพูดไว้อะไรที่พระเจ้าไม่เคยพูดเพื่อให้ศาสนาเนี่ยคำสอนพระพระสัทธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยมันบริสุทธิ์บริบูรณ์ นะ เพราะว่า มัน ถูกปนเปื้อนมาค่อนข้างยาวนานแล้วก็ไม่เคยมีใครเขี่ย สิ่งที่ปนเปื้อนออกออกนะแล้วก็ไม่มีวิธีเขี่ยด้วยไม่รู้จะเขี่ยยังไงไม่รู้จะตรวจสอบยังไง ปัจจุบันนี้อาตมาว่ามันโชคดีที่มีเทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาช่วยทำให้ มันสามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนแล้วก็รวดเร็วมากนะ ก็นับเป็นโชคดีเหมือนกันคิดว่าศาสนา คงจะเฟื่องฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อเราได้ความชัดเจนขึ้นมา ซึ่งพระเจ้าบอกว่าถ้า คำพระศาสดาเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย จะเปรียบเหมือนแสงอาทิตย์ที่สาดส่องขึ้นมาคำของคนอื่นจะเปรียบเหมือนแสงหิ่งห้อยจะหมดราคาไปทันทีค่อยๆหมดราคาไปเรื่อยๆนะ และถ้าเราอ่านพุทธวจนะไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยโยม โยมลองสละเวลาอ่าน ผ่านไปสักหกเดือนปีหนึ่งนะ โยมสั่งสมคำสาวกมาเป็นสิบปีเนี่ยอาตมาขอคำพุทธเจ้าปีเดียว โยมจะรู้สึกเลยว่าโยมจะไม่อยากอ่านคำของใครเลยนะมันเกิดความรู้สึกอย่างนี้จริงๆอยากจะอ่านแต่คำพุทธเจ้าคำคนอื่นจะเหมือนมีแต่น้ำอ่ะไม่มีสาระอะไรนะ ความรู้สึกนี้เกิดกับคนที่ศึกษาพุทธวจนะมา เรื่อยๆอาตมาก็เริ่มเจอว่าโอ้คิดเหมือนกันเลยนะ มันจะ รู้สึกเลยว่าโอ้คำพุทธเจ้าเนี่ย มีประโยชน์แล้วก็น่าอ่านกว่ามากนะ